ทักษะของนักขาย เมื่อเราจะเป็นนักขายนักธุรกิจออนไลน์นะคะ เราจะต้องมีทักษะนะคะ3ทักษะนี้เป็นทักษะที่คุณต้องรู้นะคะ 1. การเขียนโพสต์หรือว่าการทำคอนเทนต์นะคะ การเขียนโพสต์การเล่าเรื่องนะคะ การโพสต์ขาย ขายอย่างไรแบบขายแบบไม่ขายนะคะ มีวิธีการเล่าเรื่องแบบไหนนะคะ คุณต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ทักษะการเขียนโพสต์ นะคะ โพสต์ออกมาให้คนสนใจ โพสต์ยังไงให้ดึงดูด สายตาของคน โพสต์ยังไงให้คนสนใจที่อยากจะติดตามโพสต์ของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีทักษะนี้ข้อแรก ข้อ2ก็คือการทักษะการสร้างตัวตน การสร้างตัวตนหลายคนนะคะ ออกมาทำคลิปนะคะ ออกมาเล่น TikTok นะคะ ออกมาโพสต์ทาง IG นะคะ สร้างตัวตนก็คือเอาตัวเองเนี่ยออกมาสู่หน้ากล้องนะคะทำให้คนเนี่ยรู้จักเรา ทำให้คนเนี่ย สัมผัสชีวิตของเรานะคะ รู้จักเราให้มากที่สุด การสร้างตัวตนที่ดีที่สุดก็คือการออกมาให้ ผ่านกล้อง นะคะ ผ่านมือถือเครื่องเดียวนี่แหละ สามารถที่จะสร้างตัวตนให้กับเราได้นะคะ และทักษะที่3นะคะ ไม่ว่าคุณจะโพสต์เก่งแค่ไหน คุณจะสร้างตัวตนเก่งแค่ไหน แต่เมื่อลูกค้าทักคุณมาแล้ว คุณไม่สามารถมีทักษะในเรื่องของการปิดการขายได้เลยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมา ก็ถือว่าเป็นศูนย์ คุณก็จะเหนื่อยเปล่า เพราะฉะนั้นทักษะนี้ก็สำคัญนะคะ ทักษะการปิดการขายนะคะ มีหลายวิธี ที่จะปิดการขายได้ แต่การจะปิดการขายได้ เราก็ต้องดำเนินจากทักษะในการเปิดใจ การทักษะในการสร้างตัวตน เราต้องดำเนินมาเป็นขั้นเป็นตอน จนถึงทักษะสุดท้ายก็คือทักษะของการปิดการขายนะคะ นั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทักษะเหล่านี้ การเรียนรู้มาแล้ว แล้วคุณไม่ลงมือทำ ทักษะเหล่านี้ก็ไม่สามารถเกิดความชำนาญได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคุณมีความรู้มา คุณต้องลงมือทำนะคะทำบ่อยๆทำซ้ำๆและความชำนาญมันจะเกิดมาเป็นเรื่องของทักษะเป็นเรื่องของ skill นะคะ วิธีการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเริ่มต้นได้แบบง่ายๆนะคะ เลยมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คอร์สนี้เลเรียนมาแล้วก็เลก็นำมาใช้แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดปรับปรุงในชีวิตของเล นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีพื้นฐานในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะ ออนไลน์มือใหม่ควรที่จะลงไปเรียนนะคะ คอร์สนี้สอนในเรื่องของการสร้างร้านค้า ในเรื่องของการหาลูกค้านะคะ ในเรื่องของการสร้างตัวตนเรื่องของ mindset ในการทำธุรกิจออนไลน์ นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สอนเราและเราสามารถนำมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตของเราได้ดีมากขึ้น คอร์สนี้ราคาเพียง 98 บาท และก็ได้เรียนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ มีรายได้หลักร้อยล้าน หลักพันล้านแล้วนะคะ เรียนกับคนที่สำเร็จนะคะ ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ และเป็นทางลัดนะคะ อย่ามัวที่จะเดินเองนะคะ ลงเรียน 98 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดมากแล้วก็คุ้มมากคุ้มสุดๆเลยนะคะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่กำลังคิดและก็ตัดสินใจที่อยากจะเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์ ลองดูพื้นฐาน คอร์สเรียนคอร์สนี้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ไหมนะคะ ถ้าสนใจทักเรียนมาได้นะคะ